ดูดวงชาวราศีมีน เทพทรงดล คนคิดร้ายคุณจะพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา แล้วก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูพังพินาศนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับทักไลน์มานะครับโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพทรงดลคนคิดร้ายคุณพังพินาศสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านจะเปิดใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมเทพทรงดลนะผมคนคิดร้ายคุณจะพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีเทพต่างๆโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดจะมีใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งก็เอาท่านไม่อยู่เพราะว่าเทพโดนบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของดีจากนารายณ์เทพเทวดาฟ้าดินมอบให้ของเก่านะครับเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแต่เอมเบอร์นักรบกล้าได้กล้าเสียดวงชะตานี้เป็นนักรบมาก่อน นะครับผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดใครพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ก็เข้ามาสิครับ ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิด มนต์เสน่ห์มนต์จันทราสมุนจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค นะผมแสงสว่างมนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเกิดบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอนะผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ Justice เกิดขึ้นในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบการพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชาถือไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่านอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทพเทวดามาดลบันดาลให้แล้วเทพเทวดามาดลจิตดลใจการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้สังเกตในโชคชะตา The Judgment เจ้ากรรมนายเวรมีไหมมีแน่นอนคนคิดร้ายคุณจะพังพินาศ นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นจะชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะผมการคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน นะผมเทพทรงดลนะผมสิ่งต่างๆศัตรูของท่านจะพังพินาศดวงชะตาของท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาชาวราศีมีนท่านรู้หรือไม่ลองสังเกตในโชคชะตาของท่านท่านจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านเอง เทพเทวดาโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงชะตานี้จะมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเวลาท่านตกทุกข์ได้ยากท่านจะรอดพ้นมาทุกครั้ง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเดี๋ยวชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทบายก็เข้ามาสิครับ เอาใครกลั่นแกล้งมาระวังให้ดีเทพทรงดลนะผมคนคิดร้ายคุณพังพินาศ นะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักมานะจ๊ะซันนี่สี่สองแปดเก้าดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับข้อมูลการดูดวง ครับผมรับฟังคลิปต่อคำทำนายต่อกันยาวๆนะครับหมอซันทำเอาไว้
ดวงชะตาราศีมีนประจำเดือน เดือนนี้เป็นเวลาที่เหล่าชาวราศีมีนจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำคัญในหลายๆด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินการเรียนหรือแม้แต่การค้าขาย โดยดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของสภาพจิตใจ และแรงบันดาลใจ ซึ่งจะส่งผลต่อทุกด้านในชีวิตของคุณโดยตรงเรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละด้านกันอย่างละเอียด ด้านการงาน เส้นทางใหม่ และโอกาสในการเติบโต เดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้รับแรงกระตุ้น หรือแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำงาน หรืออาจเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในที่ทำงานหากคุณรู้สึกเมื่ออนว่าชีวิตการงานในปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือหยุดนิ่งเดือนนี้จะเป็นเวลาที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนคุณอาจได้รับคำแนะนำหรือโอกาสมาจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือเครือข่าย คนรู้จักที่อยู่นอกวงการ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นคนทำงานออฟฟิศอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ ที่น่าสนใจหรือหากคุณเป็นฟรีแลนซ์ อาจมีลูกค้าที่ต้องการสร้างความร่วมมือระยะยาวเข้ามา ซึ่งจะช่วยสร้างชื่อเสียงและความมั่นคงในอนาคต คำแนะนำสำหรับการงาน หนึ่ง อย่ากลัวที่จะรับผิดชอบงานใหญ่แม้ว่ามันจะดูท้าทายเกินไปสำหรับคุณในตอนแรก เพราะดวงดาวชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จรออยู่ถ้าคุณกล้าที่จะลอง สอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณให้มากที่สุด เพราะนั่นเป็นจุดเด่นของชาวราศีมีนที่จะช่วยให้คุณสร้างความแตกต่างในงาน ด้านการเงิน จัดสรรอย่างชาญฉลาดเตรียมรับทรัพย์ เรื่องการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้มีทั้งข่าวดีและความท้าทายเดือนนี้คุณอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากงานเสริมหรือได้รับเงินก้อนจากการลงทุนที่คุณเคยทำมาก่อนหน้า แต่ในขณะเดียวกันคุณอาจต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว โดยสิ่งที่คุณต้องระวังคือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่เกี่ยวกับของสะสมหรือสิ่งที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณมีการลงทุนในตลาดหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีเดือนนี้เป็นจังหวะที่ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจเพราะมีโอกาสได้กำไรแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ตัวอย่างเหตุการณ์ด้านการการเงิน หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีโอกาสที่จะขายสินค้าชุดใหญ่ ได้กำไรงามแต่คุณอาจถูกล่อลวง ให้สต็อกสินค้าเกินความจำเป็นในตอนนี้แนะนำให้ค่อยๆสั่งสินค้าเพิ่มตามความต้องการของลูกค้าเพื่อไม่ให้เงินจมไปโดยเปล่าประโยชน์ คำแนะนำสำหรับการเงิน หนึ่ง วางแผนการออม ควรแบ่งรายได้บางส่วนไว้เป็นเงินออมเผื่อฉุกเฉิน เพราะครึ่งปีหลังอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด สอง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป เลือกลงทุนในสิ่งที่คุณมั่นใจและมีความรู้เท่านั้น ด้านการเรียน ก้าวหน้าและสร้างสมาธิสำหรับชาวราศีมีนที่กำลังเรียนหนังสือหรือศึกษาต่อในระดับต่างๆเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการโฟกัส เรื่องการเรียนอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นคุณอาจได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆในการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เคยเข้าใจยากมาก่อนตัวอย่างเช่นนักเรียนหรือคนที่เตรียมสอบแข่งขัน อาจพบแนวทางการเรียนใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มคะแนนสอบหรือช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้นนอกจากนี้คุณอาจเจออาจารย์หรือเพื่อนที่สามารถแนะนำเทคนิคการเรียนที่ยอดเยี่ยมให้แก่คุณได้ คำแนะนำสำหรับด้านการเรียน หนึ่ง ใช้แอปพลิเคชันช่วยจำหรือวิธีการจดโน้ตแบบใหม่ๆ เพื่อช่วยให้การเรียนของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง จัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะคุณอาจมีแนวโน้มที่จะเรียนหนักเกินไปจนลืมใส่ใจสุขภาพ ยอดค้าขาย โอกาสพุ่งสูงแต่ต้องวางแผน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ที่ดวงดาวส่งผลให้ลูกค้าเข้ามาให้ความสนใจมากขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันคุณต้องระวังเรื่องการจัดการระบบสต็อกสินค้าหรือการบริหารทรัพยากร เพราะถ้าจัดการไม่ดีอาจทำให้เสียโอกาสหรือเผชิญปัญหาในระยะยาวได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณขายสินค้าประเภทเสื้อผ้าหรือสินค้าแฟชั่น คุณอาจได้รับคำสั่งซื้อมากกว่าที่คาดไว้จากกลุ่มลูกค้าเก่า ที่แนะนำลูกค้าใหม่ เข้ามาแต่คุณต้องมั่นใจว่าสินค้าที่ส่งไปถึงลูกค้าอยู่ในคุณภาพที่ดีเพราะความพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เสียความเชื่อมั่น คำแนะนำสำหรับการค้าขาย หนึ่ง เพิ่มกลยุทธ์ด้านการตลาด เช่นโปรโมชั่น ส่งเสริมการขาย หรือการทำโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะเดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด สอง สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าประจำ เพื่อให้พวกเขาแนะนำธุรกิจของคุณไปยังกลุ่มคนใหม่ๆ ลักษณะเด่นของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ชาวราศีมีนในเดือนนี้จะมีพลังด้านจินตนาการความอ่อนโยน และความสามารถในการผ่อนปรนสถานการณ์ต่างๆอย่างมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอาวุธลับที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะเป็นในการทำงานการเงิน หรือธุรกิจคุณสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ หนึ่งในข้อดีของชาวราศีมีนเดือนนี้คือความสามารถในการมองโลกในแง่ดีแม้ว่า จะมีปัญหาเข้ามาบ้างคุณก็ยังสามารถหาหนทางแก้ไขได้เสมอจงใช้พลังนี้ให้เกิดประโยชน์แต่ต้องระวังอย่าปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอจนเกินไปเพราะคนอื่น อาจใช้ประโยชน์จากคุณได้ สรุปภาพรวมดวงชะตาราศีมีนในเดือนนี้ เดือนสำหรับชาวราศีมีนเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายๆด้านสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีสติ และการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้คุณสามารถจัดการทุกด้านในชีวิตได้อย่างสมดุลการงานมีโอกาสเติบโตการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่อย่าลืมออมการเรียนก้าวหน้า และการค้าขายเป็นช่วงที่ดีสำหรับการสร้างฐานลูกค้าใหม่ จงมุ่งมั่นและใช้เดือนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะดาวเคราะห์สำคัญกำลังหนุนหลังคุณอยู่ ดาวส่องประกาย